เราจะเตรียมประโยคภาษาจีนง่ายๆไว้คุยกับลูกทั้งหมดหนึ่งร้อยประโยคนะครับเราสามารถโหลด พี ดี เอฟ แล้วก็เราจดใน พี ดี เอฟ ก็ได้ พี ดี เอฟ เราจะแจกฟรีนะครับถ้าเราอยากได้แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ข้างล่างด้วยนะครับ วันนี้เรามาเรียน EP สอง อีกห้าประโยคนะครับ เรามาดูประโยคของวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ小心点儿慢一点儿别跑太快抓紧我的手注意安全โอเคเรามาดูประโยคแรกกันนะครับ ประโยคที่หนึ่ง小心点เป็นคำเตือนให้ระมัดระวังหน่อยใช่ปะ小心ระวังระวังหน่อย小心点ถ้าสมมติลูกกำลังทำอะไรขี่จักรยานหรือว่าวิ่งเตะบอล เราบอก小心点ระวังหน่อยนะถ้าสมมติเราเจาะจงระวังอะไรระวังรถ เราก็เปลี่ยนตรงนี้เอาเตียน เปลี่ยนเป็นเชื้อ小心车ระวังรถ ใช่ปะ小心点ระวังหน่อยแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนคำข้างหลังได้นะครับ小心车ระวังรถ เราบางทีอยู่บ้านในปลั๊กมีไฟใช่ปะเราบอก小心有电ก็ได้有电小心车ระวังรถ小心有电ระวังมีไฟ ประโยคที่สองของวันนี้慢一点慢一点ช้าหน่อยช้าช้าหน่อย ถ้าสมมติลูกกำลังขี่จักรยานเร็วมากอันตรายใช่ปะเราบอกว่า慢一点慢一点เราบางทีเราพูดง่ายๆ ตัดอีออกไปก็ได้นะครับ慢点ใช่ปะ你慢点你慢点หมายถึงช้าหน่อย ใช่ปะ慢点慢一点อันนี้ความหมายเหมือนกันนะครับ慢点慢一点ประโยคที่สามของวันนี้别跑太快ใช่ปะ别跑太快เขาวิ่งวิ่งเร็วเรากลัวเขาล้มเจ็บใช่ปะเราเตือนให้เขา อย่าวิ่งเร็วนะ别跑太快อย่าวิ่งอย่าวิ่งเร็วเกินไป别跑太快บางทีเขาขี่จักรยานก็ได้ ขี่จักรยานขี่หมายถึงฉี 别骑太快ใช่ปะ别骑太快แล้วกลัวเขาล้ม จะปากแตกอะไรเลือดออกใช่ปะเรากลัวลูกอันตรายแล้วบอก别骑太快别跑太快หรือว่าบางที ลูกกินข้าวใช่ปะ กินเร็วมากเดี๋ยวเรากลัวเขาจุกเอ่อท้องจุกใช่ปะจุกท้องเดี๋ยวปวดท้องเราบอก别吃太快别吃太快别跑太快别骑太快ได้หมดนะครับ เวลาบางทีเราเตือนเขา อืม ถ้าสมมติข้ามถนน หรือว่าเอ่อกำลังเตือนข้ามถนนก็ได้เราบอกข้ามเชื้อเราเขียนตรงนี้อ่ะ ข้าม เชื้อ 看车ดูรถ สมมติเตือนข้ามถนนหรือว่าขี่จักรยานข้ามถนน เราให้ บอกเขาลูก 看车看车ดูรถด้วย บางทีเอ่อ看路看路看ดูมองใช่ป่ะลู่หมายถึงถนน看路ดูทาง เวลาสมมติเล่นอะไรอยู่ใช่ป่ะเขาไม่ดูทางเขากลัวรถอะไรเฉี่ยวชนเขาบอก看路ใช่ป่ะ看路看车เป็นคำเตือนเหมือนกันนะครับคล้ายๆไม่เดี๋ยว小心点ไปที่สี่抓紧我的手抓紧我的手抓ไม่ใช่จับ 紧จับให้แน่น ใช่ป่ะแน่นหน่อย我的手มือผมถ้าสมมติเราไปเตือนตลาดนัดคนเยอะ เรากลัวลูกเอ่อหลงทางใช่ป่ะ抓紧我的手จับมือผมแน่นหน่อยแล้วบางทีเราพูดง่ายๆก็ได้เราพูด抓手ใช่ป่ะ抓手จับมือเขาก็รู้ละ เราบางทีเราบอก抓紧手抓紧手จับมือแน่นหน่อย อันนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ป่ะถ้าเราพูดง่ายๆ抓手ถ้าเราให้เขาเคลียร์ชัดเจนเราพูดทั้งเต็มประโยคก็ได้นะครับ抓紧我的手เราบางทีเราง่ายๆเราก็พูด抓紧手抓手ก็ได้เหมือนกันนะครับไปสุดท้าย注意安全注意ระมัดระวัง安全ปลอดภัย注意安全ระมัดระวังความปลอดภัยนะครับ เอ่อเขาจะไปเที่ยวข้างนอกไปขี่จักรยานไปเล่นในสวน ก่อนที่เขาไปเราบอก ลูก注意安全เวลาข้ามถนนใช่ปะ看车看路เวลาขี่จักรยาน骑慢点ประโยคพวกนี้เรียกว่าอะไรให้เขา注意安全ไม่ได้ให้ลูกระมัดระวังความปลอดภัยนะครับ เราบางทีลูกเล่นอะไรอันตราย เราก็พูด太危险了太危险太危险了太หมายถึงเกินไปใช่ไหม危险อันตราย太危险了อันตรายเกินไปถ้าสมมติลูกเล่น เอ่อกระโดดจากสูงกระโดดลงมา เอ่อสูงมากใช่ไหมเมตรกว่าสองเมตรกว่าก็ได้ เรากลัวเขาขา ล้มอะไรใช่ไหมเราบอก太危险了太危险了อันตรายเกินไป别玩了อย่าเล่นนะ อันนี้คำพูดนี้ใช้คำเตือนลูกอย่าทำสิ่งที่อันตรายนะครับที่เราที่เมื่อกี้คำศัพท์หรือว่าประโยชน์ที่เราจะเพิ่มเติมก็ใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยด้วยนะครับ แล้วก็จำให้หมดนะครับแล้วก่อนที่จบ เรามาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ小心点儿慢一点儿别跑太快抓紧我的手注意安全โอเคประโยคของวันนี้เราเรียนเสร็จนะครับเราประโยคพวกนี้เกี่ยวกับระมัดระวัง หรือว่า เกี่ยวกับเล่นการเล่นการอะไรที่คำศัพท์เราอยากเพิ่มเติมอยากรู้เกี่ยวกับอะไรแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกเรานะครับ好今天我们就到这里同学们再见คอร์สภาษาจีนสำหรับเด็กเปิดแล้วนะครับเป็นคอร์สแบบวิดีโอผู้ปกครองสามารถเข้าเรียนพร้อมน้องๆได้เลยนะครับเนื้อหาที่จะเรียนในเลเวลหนึ่งเราจะใช้หนังสือเรียนมาตรฐานจากสำนักพิมพ์ มหาวิทยาลัยปักกิ่ง Language University นะครับชื่อหนังสือ Easy Step to Chinese for Kids นะครับเรียนทั้งเล่ม หนึ่ง เอ และ หนึ่ง บี นะครับเราจะสอนด้วยภาษาไทยเพื่อที่จะให้น้องๆฟังเข้าใจง่ายนะครับ และก็สอนด้วยภาษาจีนเพื่อที่จะให้น้องๆคุ้นเคยกับสำเนียงชาวจีนด้วยนะครับ
三，
โดย老师อธิบายบทเรียนครบทุกหน้า และก็เฉลยแบบฝึกหัดอย่างละเอียดนะครับ จบเลเวลหนึ่งน้องๆสามารถจำคำศัพท์ภาษาจีนประมาณ สองร้อย คำนะครับ สามารถพูดทักทายในชีวิตประจำวันได้นะครับ แนะนำตัวเองและคนในครอบครัวได้นะครับ นับเลขสองหลักขึ้นไปได้ พูดถึงส่วนต่างๆของร่างกายได้นะครับ พูดคุยเรื่องสีต่างๆ ผลไม้และสัตว์เลี้ยงได้นะครับ เรียนรู้พื้นฐานเส้นขีดของตัวอักษรจีนนะครับ สามารถนำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดเลเวลสูงได้นะครับ รีบสมัครเรามาเรียนด้วยกันนะครับ 欢迎小朋友们和我一起来学习中文，我们再见。